ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2567 กราบสวัสดี FC ทุกๆท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิป เข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามผลงานของช่อง YouTube เราครับ ช่อง Uc พระโคซิ่ง 101 ครับ สำหรับเช้านี้คลิปนี้ก็มีงัวไทยแม่ลูกเมีย มาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยง เกษตรกรคนทุนน้อย หรือว่าท่านใดชื่นชอบงัวไทยก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ ซื้อกันบ่หลายขายกันบ่แพงครับพี่น้องครับ ขายแบบแบ่งปัน ก่อนอื่น ขอนำเรียนว่าเป็นงัวส่งฟรี 200 กิโลเมตร นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตรที่เขาส่งให้ฟรีแล้ว กะซอยกันค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง เว้าหม่องขายอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งงัวแม่ลูกไทยนี่ มันเป็นจั่งใดเนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ครับที่เห็นยืนอยู่ต่อหน้าผมนี่เป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรก งัวบ่ได้สูงหลายนะครับพี่น้องครับ งัวเมตร 15 บวกไปหาเมตร 20 งามแบบไทยแหละครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุ 3 เดือน นี่ครับ นี่ตัวลูกสาว นี่ ใจลูกก็งามแบบไทยๆแหละครับพี่น้องครับ สำหรับหม่องขายนะครับพี่น้องครับ เอาไป 15,500 บาทพอครับพี่น้องครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางคอกก็เช่นเดิมครับ อย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกันครับพี่น้องครับ อย่าโทรความสะใจครับ คิดว่าอยากได้อีหลีก็ลองปรึกษากันภายในครอบครัว เห็นดีนำกันก็จั่งค่อยซื้อครับ แนะนำเลยครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องชาวไทยของเฮาก็เงินดิจิตอลก็กำลังทยอยออกครับพี่น้องครับ ท่านใดย้านเงินหมด นี่ครับ เงินหมื่นถือใส่บ่พอคาวครับหมด นี่ครับ ซื้องัวไปไว้ติดไว้คอก ยามเฮาเดือดร้อนจำเป็นอีหลีเฮาก็จั่งขายก็ได้ครับพี่น้องครับ เพราะงัวมันก็เริ่ม บ่แม่นเว้าดีใส่ช่องเจ้าของครับ มันก็เริ่มขึ้น ราคามันเริ่มขึ้นครับพี่น้องครับ เพราะว่าช่วงกกข้าวสิขาดนี่ มันก็เริ่มแพงขึ้น มันเป็นไปตามกลไกของมันครับ พี่น้องผู้เพิ่นนี่เพิ่นก็มีหม่องเลี้ยง เพิ่นก็ซื้อเข้าไปเลี้ยงครับ ไว้ถ้าขายยามใช้หนี้ ธ.ก.ส. บัดนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เฮาก็แบ่งปันในราคาเดิมอยู่ครับพี่น้องครับ แค่ 15,500 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ได้งัวสองตัว แม่ลูกสวยๆครับ นี่ครับ เห็นคลิปแล้วโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบปานใดครับพี่น้องครับ ถ้าโทรมาบ่ได้รับ เดี๋ยวผมสิโทรกลับเองนะครับ งัวยังเคียงจับใบได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ส่วนโคมพุ่นก็ FC ทางโคราชเพิ่นได้โทรมาปิดแล้วครับพี่น้องครับ ก็สินำส่งเพิ่นมื้ออื่น งัวไปฮอดมื้ออื่นครับ นี่ครับ ก็เหลือโคมเดียวนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวยๆ สดๆ เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ